สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่า บรรยากาศยามกลางคืนยามแลงๆพี่น้องเอ้ย อยู่เนี่ยอยู่เรือนมื้อนี้อยู่ สี่ห้าคนสี่คน อยู่สี่คนพี่น้องน้องเนยน้องนัชชาลงเถียงนา แล้วพี่น้องป้า แจ้งกงปงเลยเนาะกล้องก็ได้ พอแต่มีแสงมันแจ้งเลยว้าโธ่พี่น้องบรรยากาศเถียงนาเราเป็นได เจอกล้องตัวใหม่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอบคุณแม่หลายๆเนาะซื้อโทรศัพท์ให้ ได้กล้องใหม่มาบัดนี้ป๊าดโธ่ แจ้งกงปงเลยทั้งๆที่ตาเราแนมแล้วมันมืดนะ เรือนเห็ดน่ะเราบ่เห็นเลยเมื่อแนมไปน่ะมันมืด แต่อยู่ในกล้องอะแจ้งกงปงเลย คือที่เห็นเห็นบ่ แจ้งเบิดเลย อย่างน้อยนี่มานะ บ่อนใดที่มีแสงก็คือเฮ็ดให้มันแจ้งได้ คือคอกงัวแนมไปทางโซลาร์เซลล์มันบ่ได้แจ้งปานใดเดะ แต่ว่าโทรศัพท์แจ้งเสยอยู่ ทางหน้าภาคโซลาร์เซลล์บัดนี้สิเป็นเถียงนาพ่อใหญ่อ้อยพี่น้องเอ้ย ทางครัวก็มาปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็
เจ๊สายให้มื้อนั้นล่ะอันนี้ปิ้งกินแลง กับแกงเห็ด กินไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มีกินก็ดีล่ะใครกลัวบ่มี
มันมาเฮาเข้าบ้านผมแซ่บบ่
<laughs> ต้องใช้เข้าบ้านนะ
ไปที่แล้ว เบิ่งตับอันนัง นังงัวไปไว้ก่อน เขาไม่เห็นสมสิบ่
นั่นแหละ เป็นเรือนเห็ดพี่น้องในตาน่ะแนมอันมืดๆหนึ่งผัดมาเบิ่งในโทรศัพท์แจ้งโป่งๆอยู่ <laughs> เห็นคักอีหลี แนมไป คือเหล้าคือหยังนี่มืดเบิดเลยแต่ว่าในโทรศัพท์มันแจ้งขึ้นมาเลย กอไผ่ก็เห็นโอ้ของแท้ขนาด กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาไปกินข้าวแล้วก่อนเถอะละ
แกงเห็ด
มาสิป้อนป้อนป้อนบ่
มามา
ล้างมือแล้ว
มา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 
เออล้างเลยเลย
ถ้าล้างเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
นั่นแม่ป้อน ไปพี่น้อง
แค่เบิ่งแล้วบักขี้พังขี้
มาลงไหม
ถ้าหมักมันที่สุดเลยเลยนี่นะ
ในโลกนี่
เออ หมักพังขี้
มักอยากให้เป็นผัวเบิ่งมักอยากให้เป็นอ้าย
เบิ่ง โมเมถ้าหมักเบิ่งหนังบักพังขี้
เลิกคืออยู่ขนาด
ถ้าบ่หมักแล้วบักพังขี้นะ เป็นพญานาคสบายดีป่าลุง
ฟังกันนะพี่น้อง
กำลังสวดมนต์นะโมตัสสะ สบายดีป่าลุงเร็ว เออมือมือว่านมืออยู่ อยู่ตู้ข้างในเห็นอะไรสบายดีพี่น้องคนว่าเอ้ยเก่งอะไร สบายดีป่าลุง มันพอเอ่ยท่าเร็ว
บ่วงเอามาผูกกัน อืม
ตอนอย่างเขาบอกเรียกพี่อ้อยแล้วว่าซ้อนเฮา
จ้างพยอยจะพัน
เดาไว้บ่มีพิษในอ้อยเข้าไปแน่นอน
อืมมาหาสิช่วย
จ้างพยอยเศร้าบาทบ่เลย สิบพัน
อืม จ้าง
แม่นอดีบ่นะจ๊ะ
ถ้าเราหมดจะข้าหมดจางน่าบุไปเด้อ เชื่อห้าบ่
เชื่ออยู่ อย่างละเศร้าพันสิบพัน
เท่าบาท
แม่นอยู่
สิบพันบ่
อีกพัน
อืมมาสิ
แล้วก็ได้จะสูบไปเด้ แต่แฮ
เราไปซื้อยาถูกแล้วกินขนม แล้วคือขนมกิน
อืม
ไอ้ครีม
โอ้เราก็ไม่แห้งไปอีกบ่ ไปหาแม่เหรอ
อือหือ
ไปเลยไหวอยู่
ปุ๊บอยาก มา กับ
นางลงนางลงบังปลาลุงนางลงแม่เช้าให้กินนางลง นางลงนางลงอย่าเย็บนั่นนะลูกอย่าเฮ็ด ไอ้ตอนหมูตกปกเลย ไปเอาไม้ไปมันสิลงใส่
มาแม่สิป้อนมา
มีดแม่
ไอ้กับตัวนู้นตัว
เออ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 
อืม ยังยังบ่ได้หยำอยู่แต่ผู้ยังไอกุกกุกอยู่
เออเออ
นางลงไปกินข้าวไปสิยืนนะ
นี่มาเนี่ย
นางลงยังวะ อยากคิดอะไร
เขาเอาเขากลาง
น้ำยังกินเขา
กลาง
ยกสามคน
เอากลางๆอยู่แล้ว
อืม
ยืดเอาหน่อย
อืม
อืม
อยู่อ่ะ
อืม
กระปุ่นเดี๋ยวไปใช้
ที่กระปุ่นบ่
อืมถือกระปุ่นล่ะ เดี๋ยวเด้อกระปุ่นต้องอยู่ซื่อๆ อืม
ในหนาวอย่าว่า
ดูชื่อๆบ่มัน
ให้บริหนาวเด้อหาอาบน้ำเด้อ
อาบอยู่บ่มันน่ะคือว่าอาบบ่ฮุบสบู่
อืม
ไผแล้วได้ยินว่าแว่วๆ
ห้าหก
มันซ่าคืออาบแล้วไว้แท้เพิ่นถ่วงเสียเพิ่น
อาบน้ำสูตรโยนอยู่เรื่องผ้าแดงใช่แดนตับแก๊กไปเลยละ
เท่านี้
มันโตแล้ว
อันนี้อันนี้ในมันนี่ยาฆ่าพยาธิได้นี่
เอากินได้เหรอ
อืมเขาสดกินแบบยิกยิกในน้ำลงตื่นตามแล้วทำตรงหยำมันเด้ เออเขาเคยเห็นอะไรอยู่ กินไหมทุน
เอาพอได้ไง น่าแสดงก่อน
เอาแม่ยิบเอาแม่หมูน่ะยิบเอาตอนนึง เอาเขานั่นเด้อปั่นหนึ่งเด้อ
บ้า
น้อย
ไป
เจ้าคือ
บ่
น้ำเขาเนี่ย
อ้าวเอาเขาน้ำ
บ่บ่เป็นมาเลยเนาะ
บ่โดสิได้มาแต่ใช้ว่าไวแท้
เอาเขาเนี่ย
บ่แบะ อ้าวเขาบอกกินเนาะ
กินข้าวจะไงด้วย
กินมัน
ทั้งแบบภายหน้าด้วย
น่ะเขาอยากให้หน้ากินข้าวอ่ะ เป็นต้นบักบกแม่งแม่นห้องเนี่ยวะ เป็นต้นบักบกคือห้องแง่แม่งฉางค่ะดิแม่งฉางแม่งฉางมันวะ
มันไม่คือ
เออบ่เอาค่ะว่ามาหามหน่อยจะมาจื่นความจำดีแท้มันสีที่ต้นบักบกแล้วแม่งฉางแม่งฉางมันวะ
มันเคยไปทำสบ
หัวก็ไปแหละ
โอ้ย ไปไหนจนว่า
อืมเคยไปอืม
อยู่น้ำทางนะ
อืม ถ้ากับขับรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันอย่างพอเป็นพอแห้ง
ปีนี่นะมันไปน้ำเนาะ
มันดื้อ มันดื้อแต่พวกเนี้ย
อยู่น้ำทางนะก็เบื่อนะชาเบื่อเนย
ตอนนั้นมันจากเดือนละ จากปีละปีปลาย
แดงปีแล้วนี่เด้ แม่นบอก เดือนใดเดือนหาเดือนหกมันคือเดือนสี่
อืมบอก
อย่าเอิม ยังข้าแขวสิ่งข้าแขวบ่
อ่ะอ่ะ
เอาออกบ่อ่ะหันหน้ามา
อ๋อ
ไม่ใช่อืมข้าแขวมาหันนี่ ได้อยู่ ได้อยู่บ่ ได้นะ
แล้วก็ ดูกัน จะดูใจดู
นะข้าวนี่นะกินข้าวเนี่ยคำแพง ป้อนเพิ่นอะไรพี่น้องป้อนเพิ่นป้อนหมู่แหละ แต่ว่าป้อนอีก
ขั้นหัวเลยฮะ เดี๋ยวก็เกาสุที่เดี๋ยวหมูฟันมันหมูเลย
หมดแล้วสิป้อนว่ะ เห็ดอยากไรนะมันเห็ดทั้งหมดค่ะทั้งล้างมือผมก็ ใส่ปลาลุงปลาลุงอยากได้เลยลูก ฟังฟังเสียงงูมันหอกนะ
อืมปลาแม่ม
เนี่ยเสียงงูมันหอก
พวกตัวโกงมาแนมเรา
แล้วยังเราเข้าเรื่องนี้นั่งเรตติ้งเรตติ้งมันสูง
มันเอามาใช้ต่อเนาะ
อืม
เงินหลายร้อยละ
อันนี้
อืม
เงินหลายแท้
หวาน
กดเอาเองลูก
เขาจ้างเห็นบ่เนี่ย
นั่งอีกควันตกแหละ
จุกเต็มเพิ่ม
จบเลยเด้ไอ้คนจะจบเนาะ
อืม
จ้างกูจ้างกันในการถ่ายทำมันก็ต้องทิ้งไปหลายละ
คือจบ อัน
ถ่ายทำแบบมาใช้ทีวีเด็กมาใช้ออก YouTube ใช้ออกแฟนเพจ
หนึ่ง
อีเนาะ
ยังค่ะ
หน่อยมันบ่มันคงเสือเว้ย
เพื่อ
จุออกตัว
เดิม
เอ้ยคำมาผมบ่ลงปานใดเนาะ
มันหาไง
อืมมันดิ่งว่า ครับ
เป็นเพื่อนแห่งมิดจ้อย
คุณเบิ่นนั่น เอ้าเอาหุงกินได้เด้อ กินโลดเอาหุง
คงอาบยาผิด
บ่มียาผิด มีแต่ใน แต่ไม่หวานปานใด บ่คือต้นของเจ้าช่วงของเจ้า
วันแห้ง
แต่สิได้กินชุกคือสิได้กินดิบแหละ
สามหมาก
อืมได้ทางผืนมันมาทางผลมันสบาย
ท่านตู่อยู่หาหกหลังขึ้นมา
งาม
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดนะ เป็นนิดหน่อยฮะ
ก็จะบริจิตดกเลย
อืม
ธรรมชาติ
แดง
เก็บไม่ใช้มันคม
ดูเจ๊ อาจารย์
อืม
ดูมาทาง
อาจารย์ อาจารย์
อืม
อาจารย์
มันคม อ้าวนี่นี่อะไรเอาแม่มาหุงครับ
บอกอยู่แต่
โอ้โหคือผมว่ะเนาะผมได้ ผมดูเด็ก
ให้กินกับค่ะ
คือว่าเขากินคือแบบว่ามันดินคมคมบ่
ๆอืม
ไม่บ่ คมแห้งบ่
ผมกับ
ถ้าบุคม
บ่ผมบอกเต็มปากบอก มาดิพี่น้อง ไปแล้วหัวเข่าลุกไปหัวเข่า
ก็ไปยังมา
หัวเข่ายันพอเป็ดพอเป็ดเลย
ไม่กิน
เข่ามาเลย
แต่ไปกินบักกระเดา เอาผมครับครับแบบนี้เอาผม
เดี๋ยวกินนะ ง่ายพอ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
บ้านนั้นเขาทำงานอยู่มือ
ต้มเจ้า